ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ say hi ทุกคนเลยนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวตำนานคริสเตียน C.Vieri นั่นเองนะครับผมแนะนำตัวสั้นๆครับ ผมชื่อเฮียนะครับ นี่ก็จะเป็นคลิปแรกของช่องนี้เลยนะครับ มาเริ่มกันกับ Vieri นะครับ ซึ่งมีสไตล์บอลแบบหนาๆ สายเบียด สายแบบวิ่งแบบแซงกันแบบมอดไม่ใช่ไม่เกี่ยว แล้วก็แบบคนที่ชอบนักเตะถนัดเท้าซ้ายนะครับ ก็จะ น่าจะตอบโจทย์อย่างมากนะครับ สายโหม่งด้วย สายโหม่งสุดยอดไปเลย มาดู stat ของคริสเตียน Vieri คร่าวๆกันหน่อยดีกว่านะครับ มาอยู่เป็นตำนานประเทศอิตาลี ถนัดเท้าซ้าย 5 เท้าขวา 3 แข็งแกร่ง 98 โอ้โห แม่เจ้า speed ต้น 87 ความเร็ว 89 ถือว่าก็เร็วอยู่นะครับ แต่ว่ามาดูที่ความอึด 85 คือความอึดมันน้อยไปนิดนึง แล้วก็เรื่องความคล่องตัวนี่ 79 ก็จะช้านะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็ฟรีคิกไม่ได้ครับ แล้วก็ลูกปั่นนี่น่าจะเป็น bug ของ GAME หรืออะไรสักอย่างมันปั่นได้นะครับ ไม่ใช่ปั่นระยะไกลปั่นแบบขอบประตู แล้วก็ยิงไกล 88 โหม่งบอล 96 ครับ จบสกอร์ 94 ส่งสั้น 82 ควบคุมบอล 85 นี่ เอาจริงๆก็ไม่น่าจะเยอะขนาดนี้ ความจริงที่เล่นดูแล้วก็ด้วยแบบความคล่องตัวมันน้อยด้วยมั้งครับ แล้วก็ดุดัน 88 ศักยภาพ 86 ฟอร์มปานกลางก็หัวตกลงบ้าง แต่ว่าก็โอเคเลยครับ ทักษะ 5 ดาวนะจ๊ะ มาต่อด้วยสไตล์ของนักเตะนะครับผม มา Goal Master นะครับ นี่กองหน้านี่ต้องมีแน่นอน Goal Striker ตำนานขาดไม่ได้ครับ ถ้าไม่มีนี่ไม่ใช่ไม่เรียกว่าตำนานกองหน้านะครับ แล้วก็ Tanker ครับ ตัวที่ดีต้องมีแน่นอนครองบอลได้แบบลูกแบบมั่วๆนี่เอาไปหมดครับ Acrobatic นะครับ ก็จะเคยเห็นตีลังกาอะไรเงี้ยนั่นแหละครับ แล้วก็ Long Shot Master นี่ Vieri เป็นตัวที่ยิงแรงนะทำได้ดีนะจ๊ะ ก็ต่อไปเป็น Dribble Master มีบางครั้งก็มีแบบชึบๆแบบสอดเข้าไปได้บางครั้งก็น่าได้อยู่นะครับ อันนี้ Sky Controller นี่แบบลูกกลางอากาศก็แน่นอนครับโหม่งดีต้อง control บอลกลางอากาศดีด้วย แล้วก็ Wing Player นะครับ อันนี้มันเล่นได้ครับ แต่ว่าไม่เอาไปเล่นดีกว่าเล่นกองหน้าดีกว่า Finisher ก็ขาดไม่ได้แน่นอนครับสำหรับตัวนี้ มาครับจังหวะนี้นะครับก็เป็นช่วงของการเล่นจริงนะครับ ผมใช้ Vieri มา 1 ปีแล้วมั้งครับ น่าจะ 1 ปีแล้ว บอกได้เลยนะครับว่าคุ้มค่าครับตอนนี้ราคาในตลาดก็ ไม่ได้แพงมากก็ตอนนี้ราคาลดลงเยอะเลยเอาเมื่อกี้ก็เป็นฉากแบบ การทำ GAME แล้วก็ฉากตอนต้นคลิปนะครับ การรีวิวนี้ก็จะมีทั้งแบบการทำ GAME นะครับ การส่งของ Vieri แล้วก็การยิงแล้วก็ลูกโหม่งของเขานะครับ ก็ดูกันไปครับ ก็มีทั้งฉากที่ยิงเข้าบ้างไม่เข้าบ้าง บางครั้งก็เลยกรอบนะครับ มันเอาตามความเป็นจริงครับ ก็เท่าที่เล่นมา ประมาณไม่ถึง10เกมครับ ก็จะได้ประมาณนี้อ๋อเราก็จะมี ฉากที่ วิลลี่เหนื่อยนะครับ ก็ วิลลี่ความอึดไม่เยอะมากเท่าไหร่ แต่ว่า คือเวลาวิ่งไปนานๆก็จะ หลอด stamina ก็จะหมดเร็วนะครับ ซึ่งวิ่ง ถ้าวิ่งเบียดเหมือนเดิมเนี่ยจะวิ่งตามไม่ทันแล้วนะ ให้ดูการหาพื้นที่ของวีเอลี่นะครับ แล้วก็ จะมี ช่วงหนึ่งที่วีเอลี่เหนื่อยนะครับ ว่าเขาเป็นยังไง ก็อันนี้ดูที่วีเอลี่วิ่งนะครับ ดูดีๆ เห็นไหมครับว่าวีเอลี่จะวิ่งเข้าไปข้างใน นั่นแหละครับ เข้ามาแล้ว ลาสั้นผมไม่ได้วีลี่จะต่อครับ แต่ว่ามาช้าไปนิดหนึ่งอันนี้ วีลี่เริ่มเหนื่อยแล้วแต่ว่า ก็ยังได้อยู่ เห็นไหมครับหลอดมันลดเร็วมาก อันนี้วีลี่เปิดครับ เปิดเข้ามา คือค่าเปิดบอลมันเยอะด้วยนะครับ นี่ก็เนย์มาร์เปิดเข้ามาครับ วิลลี่มง มันไกลโกไปนิดนึงแต่หมดแรงใช้ได้ครับ ไมคอนมาจังหวะนี้ ยิงติดครับนี่วิลลี่จะยิงซ้ำแต่ว่าโอ้โหโดนบล็อก แต่ว่าโอ้โห ชุดใหญ่ไฟกระพริบ มาต่อกันดีกว่าครับ <laughs> ก็ต่อไปก็จะเป็นฉากที่วีเลียเบียดนะครับเบียดแบบเบียดแซงแบบว่าแต่ว่าเหนื่อยแล้วก็เลยยังไปไม่ได้ไกลนะครับก็โดนแย่งอยู่ดี อย่างนั้นแหละครับ ต่อไปก็จะเป็น เวลี่นะครับแบบเป็นติดเทอร์โบนะครับมาดูกันดีกว่าครับ
No.
ไม่เข้าซะงั้น ต่อไปก็เป็น dribbling นะครับแบบสไลด์แบบพลิ้วไหวแบบอ่อนช้อยหลบได้นะจ๊ะ
Check this out.
ก็มาสรุปกันนะครับ ข้อดีข้อเสียของ Vieri นะครับ ข้อดีก็อย่างเช่นเป็นแบบสายโหม่งโหม่งได้ดีนะครับ แต่ว่าก็หาจังหวะการโหม่งได้น้อยครับ เพราะว่าตัวเขาไม่ได้สูงแบบ 190 นะครับ แล้วก็ตีนซ้ายนี่แบบนั่นแหละครับ ยิงซัดไปทีเนี่ยโอ้โห โกที่ไหนเนี่ยจะรับได้
You failed, stalemate.
แล้วก็มีรูปร่างหนานะครับ เบียดสู้ได้นะครับ แต่ว่าข้อด้อยก็คือเขาจะ stamina ลดเร็วนะครับ แล้วก็ ขาขวาเนี่ยยิงไม่ได้เรื่องเลยนะครับ นึกว่าแบบ 5-2 ประมาณนั้น แล้วก็ความคล่องตัวน้อยนะครับ ก็จะทำให้แม้ว่าเขาจะควบคุมบอลดี แต่ว่าแบบมันดูทื่อๆนะ ก็ยังไงจังหวะกระชากก็ยังทำได้ดีนะครับ ก็เป็นตัวที่ยังมีความเร็วอยู่ก็ประมาณนี้ครับ ก็ต้องขอขอบคุณ fifaaddict.com นะครับ ที่รีวิวไปก็เป็นความเห็นส่วนตัวส่วนหนึ่งนะครับ ก็ฟังหูไว้หูนะครับ กดไลค์ กด sub ติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ ฝากช่องนี้ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย บาย